ไม่เหมือนกัน ลูกก็มีความคิดไปอย่างหนึ่งใครจะรู้ได้ ใช่ไหมเมคิน
เออผมเออ
เอ้ยไม่เอาหน้าจะมาถกเถียงกันอยู่ทำไม อ่ะอ่ะเฮ้ย ลูกมณีรัตน์นี่
เออ ลูกมณีรัตน์เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ลูกได้ยินเสียงปืนจึงได้รีบมา
ดูโน่นสิ เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น ก็เป็นอย่างนี้ทุกที นี่แหละ ที่อยากจะทำให้ฉันอยากหาความสงบให้กับชีวิต โอเควิน ฉันขออะไรสักอย่างหนึ่งได้มะ
เธอจะขออะไรถ้าสิ่งนั้นฉันให้ได้ฉันก็จะให้
ฉันอยากจะไปถือศีล เพื่อความสงบของชีวิตตลอดไป นี่แหละที่ฉันขอ
ถ้าเป็นความสุขของมณีลุง ฉันก็ไม่อยากขัดใจ แต่ใจฉันอยากให้มณีลุงอยู่ใกล้ๆฉัน
ลูกคิดว่าท่านพ่อตามใจแม่เขาก่อนก็แล้วกัน ยังอาจจะช่วยให้จิตใจของท่านแม่สงบขึ้นได้บ้าง
ฉันและลูก จะคอยไปดูแลเธอ
ขอบใจ
จะได้ให้ลูกตาสะพายเป้ไปนู่นนะ
ไปดูหลุมที่ลูตาไปขุดไป ลงไปขุดดู
สีเขียวนาย
เอามาดูสิ ตามจับไอ้ลูตาให้ได้ มันขโมยหยกไป
เร็ว ทำไม่ได้ เร็วแล้วกัน เฮ้ยไม่รู้แล้วยิงเลย
เอ็งสามคนออกไปดักทางโน้น
โยมหลับตาซะอย่าเพ่งมองมรกต
ทำไมมืดงี้วะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเนี่ยฮะหัวหน้าอุ้ย โอ้ย เฮ้ยตาอุ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้ยหัวหน้าอะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ข้าก็มองไม่เห็น โอ้ย
อุ้ยอะไรขึ้นเนี่ย
ปวดเหลือเกินเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วอุ้ยโอ้ย
อะไรอะไรมันมืด
อะไรเนี่ย หัวหน้าฮะโอ้ตา
มองอะไรไม่เห็นตอนยิง
มืดไปหมด
นรานะราหิตังเทวังนระเทเวทิปูวิตัง ลืมตาได้แล้วโยม โยมไม่ต้องแปลกใจหรอก
หลวงพ่อ
ชีวิตของทหารเหล่านี้ถึงกาลแตกดับในวันสุริยคราสพอดี โยมนะปลอดภัยแล้ว
หลวงพ่อ ตาของหลวงพ่อ
ถึงแม้ว่าตาจะมืดสนิทแต่อาตมาก็มองเห็นอะไรต่ออะไร เหมือนเช่นกับปุถุชนธรรมดา
ทำไมตาหลวงพ่อถึงมองอะไรไม่เห็น
ประกายแสงจากหินสีดำก้อนนั้นแหละ ยังดีที่ไม่ถึงกาลแตกดับยังเช่นทหารราวนั้น แต่โยมกับโชคดีที่ตาไม่บอดและยังมีโอกาสได้สัมผัสกับมันอีกด้วย
ก้อนหินสีดำ
ไม่ใช่ก้อนหินสีดำธรรมดา มันเป็นของมีค่ามาก เพราะมันคือมรกตดำ
เอ๊ะมรกตดำ
ชีวิตของโยมถูกกำหนดโดยมายาลิขิต ต้องผูกพันกับหลายสิ่งหลายอย่าง โยมจำเป็นต้องเดินไปตามทางที่นรกลิขิต